บ่ไปแห่บวชนาคนำเขาน่ะ
บ่
พู้นน่ะดนตรีเขาแตกแซวอยู่พู้น
โอ้ยลืมใส่หอมแดง เห็นหอมแดงเดี๋ยวแต่กระเทียม
หอมแดงหมู่
ท่านแม่เอาไว้ได้บ่งงอ่ะ
มีกับข้าวขึ้นมาโลด
เอ้
เออ
โอ้ย
บ่มีตำบักหุ่งเด้มีปลาแดกบองกับหมกใส่ปลา หมกขี้ปลาให้
นี่แขกก็ของงานอยู่พอดี
เอ้ามันบ่ไปแห่นำเขาน่ะ
บ่มากินข้าวอยู่นี่ละ
เชิญค่ะเชิญค่ะคุณตา
ผักแห่ กินข้าวอยู่นี่กับมัน
อืม เชิญคุณตาค่ะ เชิญนั่งค่ะ
สามมื้อ
<laughs> วันนี้กินข้าวสวยนะ
กินได้ว่าออกมาแต่กินข้าวมันเลยเนาะ
ทาน เออเอามันถ่ายกินข้าวของเขานะโอ้ วางสั่นสิ เอาขนมของฝากจากให้คุณตา
เออขนมกินบ่ทันได้ดอกกินข้าวก่อน
กินมาทันใดกินข้าวก้อน
อืม
เจีย กินข้าวก้อนนะ
อืม
อืม
นี่แหละมัน กินข้างค่าอยู่เดิน
ข้างข้าอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> หมายถึงยังไง
โอ้ย
เป็นหยังบ่แซ่บนะ
เออ
เอ้า
ทำกินน้ำอ้อยโลดเว้ย
เป็นหยังหวานโพด
อืม
ห่วยบ่มักนะ
อืม
คนละหลายรสหลายศาสตร์ไปธรรมดานะ หนาวปานนั้นนะ
เออเดี๋ยวบ่หนาวดอกให้หนาวนะ
อืมโอเคจ้ะ